สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมดจะมาชวนเด็กๆ มาฝึกอ่านหนังสือ เล่มนี้กันนะคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง มาเริ่มอ่านพร้อมๆกันนะคะ
บทที่สอง รู้จักคำนำเรื่อง ชื่อตอน ใจหาย มาเริ่มกันเลยนะคะ ให้นักเรียนดูภาพประกอบ และอ่านคำตามคุณครูนะคะ คำที่หนึ่ง เกา แฉะ บ่อ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง และคำสุดท้ายนะคะ ขบวน
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้ใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมฝึกฝนฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้โรงเรียน Watpichai ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ